อิมินาสกเลนะตังผุทังอภิปูจชยามาอิมินาสกเลนะตังธรรมังอภิปูจชยามาอิมินาสกเลนะตังสังฆังอภิปูจชยามาอะระหังสัมมาสัมพุโตภะคะวาพุทังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภะคะวะตัตโมธรรมังนมัสสามิ สุปฏิปโนปคกวัโตสาวกัสังโฆสังขนมามินะโมตัสสะปคกวัตโตลาหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปคกวัตโตลาหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปคกวโตอะ阿拉หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยิติปิโสปคกวะอะ阿拉หังสัมมาสัมพุทโตวิชาจรณนาสัมปันโนสุขโตโลกวิโต อนุตโนธโพลิสตัมม์สาวรติสถาเทวมนุสสนังปุตโตภพวาติสวากาโตภควปตาตัโมสันติติโกอกาลิโกอิหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตตโกมิญโุหิติสุปฏิปโนภควปโตสาวกสังโฆโุชุปฏิปโนภควปโตสาวกสังโฆยายาปฏิปโนภควปโตสาวกสังโฆ ยัติทังเกตตาลิ p o l ิสายุกานิอัตตา p o l ิ c e ปุกลาเอสสาวกบุตรสาวกปัสังโฆอาหูนัยโยปาหูนัยโยทับคินัยโยอัญชลีกัลานิโยอนุตตลังบุญญยเกตังโลกัสสะเตมหากรุณิโกนะโทฮิตายสัพพะปนินัง p o เ i c e ตวะปัลามิสัพพะปโตสัมปติมุตตะมัง เอเพนะสัจวัจเจนะโหตุเมเะยมังคลังทะยันโตโพติยามุเลสัพยานังนันติวัตโนเอวังกวังวิจโยหุิเจยะสุจยมังคเลอภละจิตตพันังเกสีเสปตะวิปุะเลอภิเสกเกสะพุตธานังอคับปโตพโมตติสุนักตังสุมังคลังสุปปัตังสุจิตังสุขโนสุมโตจาสุยิถังธรรมะชาลิสุภะทักกิณังกายกรรมังวิจากรรมัง

Ang ji mamag ji maputa lupa ang ikyang ngong om fikung ngong tilak sa tamu laksa sangkong sa ang ngong fikung maya iti kawa u u a i o a i a i o i a i a o i ang mang i a ji na teki mani mo i na ji nu

สวัสดีทุะข์พุทธาตมุตมังสมามีสุปฏิปโนภะวุโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิ